Wow. I really love this song.
Oh, it's the best.
It's Frank. In my Honda, I be going back and forth, making noise to the grocery store. My Honda, I go over bumps slow, cause my car's so fucking, car so fucking low. I ain't gotta break the bank every time I fill my tank, fill my tank. You can see me rolling in the H O N D A. These country roads make a titties bounce, so I watch them go up and down. Yeah, the Honda ride rigid, no bitty bitchin', I diggity dig it. She hot my Civic and she grinning and grinning. Backseat loving, I'm a giggity get it. Damn, I hate to hear this fucking sound. Y'all know what I'm talking about.
สวัสดีค่ะ ศรีริต้า เจนเซ่นนะคะ วันนี้ริต้าก็ได้มีโอกาสมาถ่ายนิตยสารดิฉันนะคะ ก็ปกนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เพราะว่าสวยงามมากๆเลย แล้วก็เท่มากค่ะ เพิ่งไปผ่าตัดมาก็อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะ แต่ว่าก็ยังเหมือนมึนยาแล้วก็ยังเจ็บแผลอยู่ ก็อาจจะออกท่าไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ถ่ายผ่านไปได้ด้วยดี ตอนนี้นะคะก็ถ่ายละครเรื่องทางเดินแห่งรักค่ะ ของพี่หน่อยบุษกรนะคะ แล้วก็กำลังจะเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ของพี่ไก่วรายุทธค่ะ เรื่องเจ้าบ้านเจ้าเรือนค่ะ ตอนนี้มันเหมือนแบบริต้าก็พยายามตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดในทุกๆงานที่ได้มานะคะ แล้วก็อยากจะเต็มที่ที่สุด อยากให้ทุกคน happy อยากให้หนังสือออกมาดีๆ ขายดีๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนี้จะเหมือนแบบค่อยๆเลือกทำงานที่อยากทำจริงๆ แล้วก็อยากจะทำอยากจะเต็มที่กับงานนั้นจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรักนะคะก็เรื่อยๆค่ะ แต่ว่าเป็นเป็นเป็นเรื่อยๆที่ดีนะคะ ก็คือว่าแบบไม่ได้มีอะไรฉูดฉาดหวือหวาอะไรแบบนี้ก็เหมือนเราคบกันมาสี่ปีแล้วค่ะ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ หนังสือดิฉันเล่มนี้ที่จะออกเดือนตุลาคมนะคะ ก็ใครอยากดูข้างในเป็นยังไงเนี่ยต้องติดตามนะคะ แล้วก็ขอฝากผลงานละครที่ใกล้จะ on air แล้วเรื่องทางเดินแห่งรักด้วยค่ะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามผลงานของริต้าเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ดีค่ะ
H O N D A.
H to the Izzo, N to the D A. The state better fill the potholes on the freeway.